กระต่ายพรรณนิภา ครูไพบูลย์จัดงานแต่งแล้ว เผยบรรยากาศอบอุ่นเรียบง่ายสไตล์อีสาน กระต่ายพรรณนิภา ครูไพบูลย์จัดงานแต่งแล้ว เผยบรรยากาศอบอุ่นเรียบง่ายสไตล์อีสาน หลังจากที่ต้องฝ่ามรสุมดราม่ามาพักใหญ่สำหรับนักร้องสาวกระต่ายพรรณนิภา และสามีครูไพบูลย์แสงเดือน ที่หลังจากบอกเล่าว่าทั้งคู่เคยจดทะเบียนสมรสกัน และได้หย่ากัน เพื่อรอเวลาจะกลับมาจดทะเบียนสมรสกันอีกครั้ง ล่าสุดใน ติ๊กต็อก ของกระต่ายพรรณนิภาและครูไพบูลย์แสงเดือน ก็ได้เผยคลิปบรรยากาศพิธีสมรสเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาให้ได้ชมกันด้วยค่ะ สำหรับเนื้อหาก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ